สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับรถเจ็ดที่นั่งสายครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี หรือว่า พี พี วี นะครับปกติเนี่ยแบรนด์หลักของเรานะครับเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner หรือว่า Isuzu Mu X นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับแบรนด์ Mitsubishi นะครับซึ่งรุ่นที่ผม นะครับนำเสนอวันนี้ก็คือ Pajero นะครับในอุตสาหกรรม Mitsubishi นะครับบอกเลยว่าเป็นบริษัทที่ควบคุมทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับโรงงานหรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับครัวเรือนทั่วไปบอกเลยว่าของใช้ในชีวิตประจำวันทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าต้องผ่านตาแบรนด์นี้ Mitsubishi นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมว่าเจ้ากระบะคันนี้นะครับมีออปชั่นฟังก์ชันสมรรถนะที่เราจะได้ไปในการจ่ายเงินครั้งนี้ไปจะได้ความคุ้มค่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมไป เนื่องด้วยรถกระบะ พี พี วี นะครับตกมาเป็นมือสองเนี่ยราคาหายไปค่อนข้างเยอะนะครับบางรุ่น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นตัวแบรนด์รองเนี่ยอาจจะหายไปถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งเป็นความคุ้มของลูกค้าที่ได้รถนะครับที่ดีฟังก์ชันออปชันสมรรถนะลูกค้า คุ้มค่าแต่ว่าในราคาเนี่ยลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่านะครับ และรุ่นนี้นะครับคือ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที นะครับคันนี้เป็นขับสองนะครับซึ่งได้ความประหยัดน้ำมันไปแน่นอนนะครับเป็นตัวท็อปเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นท็อปขึ้นไปอีกก็คือจะเป็นตัว สี่คูณสี่ คือ สองจุดสี่ จี ที Premium นั่นเองครับอ่ะคันนี้นะครับบอกเลยว่าความสวยและความพิเศษของเขานะครับก็คือตัวไมล์คันนี้นะครับไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับในไมล์ หกหมื่น นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยบอกเลยว่าคนใช้งานเนี่ยใช้น้อยมากๆนะครับซึ่งถ้าเป็นตัววัสดุข้างในก็จะเป็นตัวโครเมียมสีเงินซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งผมเห็นมาหลายๆคันเนี่ยรถส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดคนใช้งานไม่ค่อยถนอมรถเนี่ยสีมันจะถลอกนะครับแล้วก็เป็นริ้วรอยเยอะมากนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพภายในจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมให้ได้เลยนะครับสภาพดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมพาชมตัวรถนะครับรอบคันแล้วก็ชมภายในนะครับสมรรถนะการขับขี่ของเขาไปดูกัน เราอยู่บน Mitsubishi Pajero นะครับออปชั่นหรือฟังก์ชันนะครับผมจะไม่ได้พูดเนื้อหารายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าดูรีวิวนะครับตัว Mitsubishi Pajero ก็จะมีอยู่หลายท่านนะครับที่รีวิวไว้นะครับซึ่งคันนี้เข้ามาใหม่นะครับเป็นอ่าเป็นรถมือสองนะครับอันนี้จอดที่เต็นท์สาขาอุบลนะครับซึ่งเป็นรถที่สวยนะครับไมล์หกหมื่นกว่านี่ถือว่าวิ่งน้อยแล้วก็สภาพโดยรวมนี่สมบูรณ์มากๆผมก็เลยอยากขึ้นรีวิวเผื่อใครสนใจกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับเผื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับอ่ะ คันนี้นะครับความพิเศษของเขาก็จะมีตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพวกออปชันเนี่ยบอกเลยว่าก็ครบนะครับอ่ะชื่อรุ่นอีกทีหนึ่ง Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที ขับสองนะอ่ะ คันนี้ความคุ้มของเขานะครับก็เป็นตัวระบบความปลอดภัยนะครับ Airbag มีให้ทั้งหมดเจ็ดลูกทั้งหมดนะครับแล้วก็มีกะระยะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับแล้วก็มีตัว หน้าจอทัชสกรีนมาให้นะครับบอกระยะมีเส้นนะครับวัดให้ด้วยนะครับก็คือ ครบอยู่แล้วออปชันของเขานะครับการขับขี่นะครับของเขาก็ตามสไตล์มิตซูนะครับ เป็นรถที่ถ้าเป็นกระบะสาย พี พี วี เนี่ยก็การขับขี่ของเขาก็จะประมาณคล้ายๆก็คือเป็นรูปทรงของไททันแหละแต่ว่าก็เป็นกระบะดัดแปลงนะครับ พี พี วี แต่ก็ถือว่าถ้าเทียบกับตัว Fortuner เนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบการขับขี่ที่นุ่มนวลมากกว่านะ ถ้าเป็น Fortuner ก็จะรู้สึกประมาณเอาออกแข็งๆหน่อยนุ่มแต่ว่าจะเหมือนแบบทรงกระบะแข็งๆหน่อยแต่ว่าถ้าเป็น Pajero เนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนมีสปริงติดอยู่อะ <laughs> รู้สึกเหมือนนุ่มๆนิดนึงนะครับการขับขี่ นะครับถ้าเป็นรอบต้นของเขาเนี่ยอัตราทดของเขาก็จะอยู่ประมาณรอบปลายนะถ้าเกิดสมมติว่ารอบต้นใครไม่ถูกใจเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นโหมด Paddle Shift นะครับทดเกียร์ ขับเองได้อ่ะเดี๋ยวทดลองวงเลี้ยวนะครับ นี่ถือว่าขับดีนะไมล์หกหมื่นนี่ผมไม่แปลกใจเลย ถือว่าต้องขอบคุณกับเจ้าของเดิมนะครับที่รักษามาดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถติดต่อที่ศักดิ์สิทธิ์การรถยนต์ได้นะครับคันนี้จอดที่สาขาอุบลราชธานีนะครับผมหรือว่าติดต่อมาที่ผมโดยตรงนะครับเบอร์อ่ะศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมนะครับคลิปนี้ก็จะอยู่บน YouTube Facebook นะครับสามารถติดต่อที่เบอร์โทรได้นะครับสนใจซื้อสดนะครับหรือว่าผ่อนจัดไฟแนนซ์อันนี้สอบถามได้ทุกอย่างนะครับลูกค้าประกอบอาชีพอะไรนะครับมีแหล่งรายได้ชัดเจนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเรื่องเคสบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับแค่เข้ามาสอบถามข้อมูลนะครับสนใจ ทดลองขับนะครับเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับยินดีนะครับผม